สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Grand Edison Podcast ใน episode ที่ 7 ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากที่สุด และก็น่ากลัวที่สุดในยุคดิจิทัลนี้ นั่นก็คือเรื่องของกลโกงในโลกออนไลน์ครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า ทุกวันนี้การใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ เหมือนการเดินผ่านดงระเบิด เราไม่รู้เลยว่า SMS ที่เด้งเข้ามา อีเมลที่ส่งมา หรือแม้แต่คนที่ทักมาจีบเราในแอปหาคู่ ใครคือคนจริง ใครคือมิจฉาชีพ วันนี้ผมเลยรวบรวม 4 กรณีศึกษา ที่เป็นท่าไม้ตายของมิจฉาชีพยุคใหม่มาเล่าให้ฟัง พร้อมกับเจาะลึกไปถึงวิธีจัดการเมื่อภัยมาถึงตัวครับ มาเริ่มกันที่กรณีศึกษาแรก Hybrid Scam หรือที่วงการเรียกว่า Pig Butchering หมูในออย อันนี้เจ็บปวดที่สุดครับ เพราะเขาไม่ได้หลอกเอาแค่เงิน แต่เขาหลอกเอาหัวใจด้วย รูปแบบคือเขาจะสร้างโปรไฟล์ดูดีมาก หน้าตาดี การงานมั่นคง ทักมาจีบคุณ สร้างความสัมพันธ์จนคุณตายใจ เชื่อใจ บางเคสคุยกันเป็นเดือนๆ จนคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคู่ชีวิต พอความรักสุกงอม เขาจะเริ่มชวนคุยเรื่องอนาคต และชวนลงทุนครับ อาจจะเป็นแอปเทรดคริปโตปลอม หรือเว็บลงทุนที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ช่วงแรกคุณลงเงินไปได้กำไรจริง ถอนได้จริง เพื่อให้เหยื่อตายใจ เหมือนการขุนหมูให้อ้วนครับ พอคุณทุ่มเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต หรือไปกู้หนี้ยืมสินมาลง เพราะหวังสร้างอนาคตด้วยกัน เขาก็จะปิดเว็บหนี บล็อกทุกช่องทาง แล้วหายไปพร้อมกับเงินของคุณ เหลือไว้แค่ความเจ็บปวดครับ นี่คือความโหดร้ายของ Hybrid Scam ครับ กรณีศึกษาที่ 2 ABC Scam หรือกลโกงสามเส้า อันนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนชอบช้อปปิ้งต้องฟังให้ดีครับ สมมุติว่าคุณเป็นคนขาย A มิจฉาชีพ B จะทักมาซื้อของจากคุณ ขอเลขบัญชีคุณไป แต่เขาไม่ได้โอนเงินเองครับ มิจฉาชีพ B จะไปหลอกเหยื่ออีกคน C ว่าเขามีสินค้าขาย เช่น iPhone ราคาถูก พอเหยื่อ C ตกลงซื้อ มิจฉาชีพจะส่งเลขบัญชีของคุณ A ให้เหยื่อ C โอนเงิน สรุปคือ C โอนเงินให้ A A เห็นเงินเข้าก็ส่งของให้ B ส่วน B ได้ของไปฟรีๆ สุดท้ายเหยื่อ C ไม่ได้ของก็ไปแจ้งความจับเจ้าของบัญชี ซึ่งก็คือคุณ A นั่นเองครับ กลายเป็นว่าเราขายของอยู่ดีๆ มีหมายเรียกมาที่บ้านเฉยเลย กรณีศึกษาที่ 3 Phishing และ Fake App หรือที่ข่าวชอบเรียกว่า สายชาร์จดูดเงิน จริง ๆ สายชาร์จไม่ได้ดูดเงินหรอกครับ แต่สิ่งที่ดูดคือแอปพลิเคชันปลอมที่เขาหลอกให้เราติดตั้ง มุกยอดฮิตคือ SMS หรือโทรศัพท์ อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า กรมสรรพากร หรือตำรวจ บอกว่าคุณได้รับเงินคืน หรือมีคดีติดตัวต้องรีบจัดการ เขาจะส่งลิงก์มาให้กด แล้วให้โหลดแอปเพื่อยืนยันตัวตน พอคุณโหลดปุ๊บ แอปนั้นจะขอสิทธิ์เข้าถึงเครื่องแบบเบ็ดเสร็จ หน้าจอมือถือคุณจะค้างหรือดับไป แต่เบื้องหลังมิจฉาชีพกำลังควบคุมมือถือคุณ โอนเงินออกจากบัญชีจนเกลี้ยง ภายในไม่กี่นาทีครับ และกรณีศึกษาที่ 4 Task Scam หรือหลอกทำงานออนไลน์ อันนี้เล่นกับความต้องการรายได้เสริมครับ เจอเยอะมากใน TikTok หรือ Facebook รับสมัครคนดู YouTube ได้เงิน กดไลค์ได้เงิน รีวิวสินค้าได้เงิน งานง่ายได้เงินจริงในช่วงแรก โอนไป100ได้คืน 120 พอคุณเริ่มโลภลงเงินไปหลักหมื่น หลักแสนเพื่อหวังค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้น เขาจะเริ่มมีเงื่อนไข ถอนไม่ได้ต้องทำภารกิจเพิ่ม ต้องโอนค่าปลดล็อก สุดท้ายก็เสียเงินฟรีครับ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนเราถึงโดนหลอกได้ง่ายขนาดนี้ ทั้งที่ข่าวก็ออกโครมโครม ผมอยากชวนคุยเรื่องจิตวิทยาของการถูกหลอกสักนิดครับ มิจฉาชีพพวกนี้เขาไม่ได้เก่งเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเก่งเรื่องจิตวิทยามากเลย เขาเล่นกับสองสิ่งหลักในใจมนุษย์ คือ ความกลัวและความโลภครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสร้างสถานการณ์ให้เรากลัว เช่นบอกว่ามีพัสดุตกค้างผิดกฎหมาย หรือบัญชีจะถูกอายัด สมองส่วนที่ใช้เหตุผลของเราจะทำงานช้าลงครับ แต่สมองส่วนสัญชาตญาณเอาตัวรอดจะทำงานแทนทำให้เรารีบตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรอง หรือในทางตรงกันข้าม เมื่อเขาเสนอผลตอบแทนที่สูงมากๆ ความโลภก็จะบังตาทำให้เรามองข้ามความเสี่ยงไปครับ ดังนั้นการรู้ทันกลโกง ไม่ใช่รู้เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องรู้ทันใจตัวเองด้วย ว่าตอนนี้เรากำลังกลัวหรือกำลังโลภอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้น ให้หยุดแล้ววางโทรศัพท์ทันทีครับ แล้วถ้าถามว่ามีเครื่องมืออะไรช่วยเช็คไหมก่อนที่จะโอนเงิน มีครับ ผมแนะนำให้จดไว้เลยนะครับ ก่อนโอนเงินซื้อของออนไลน์หรือโอนให้ใครที่ไม่รู้จัก ให้เอาชื่อ นามสกุล และเลขบัญชีของเขาไปค้นหาใน Google ดูก่อนครับ พิมพ์คำว่าโกงต่อท้ายไปด้วยก็ได้นะครับ หรือใช้เว็บไซต์ตรวจสอบบัญชีคนโกงโดยเฉพาะ อย่างเว็บ Blacklist Seller หรือเว็บฉลาดโอน เว็บไซต์พวกนี้จะมีฐานข้อมูลที่ผู้เสียหายคนอื่นๆ มาแจ้งเตือนไว้ครับ ถ้าค้นแล้วเจอชื่อเขาขึ้นมาก็รอดตัวไปครับ อย่าโอนเด็ดขาด แต่ถ้าสมมุติว่าพลาดไปแล้ว โอนไปแล้ว จะทำยังไง อย่าเพิ่งสิ้นหวังครับ ตั้งสติแล้วทำตามขั้นตอนนี้ทันที ย้ำว่าทันทีนะครับ หยุดโอนเพิ่ม ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ค่าปลดล็อก ค่าภาษี อย่าโอนเพิ่มเด็ดขาด โทรหาศูนย์ AOC 1441 ครับ นี่คือสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ โทรไปเพื่อแจ้งอายัดบัญชีปลายทางทันที เจ้าหน้าที่จะประสานงานกับแบงก์เพื่ออายัดบัญชีม้าเหล่านั้นให้เร็วที่สุด เพื่อหยุดเส้นทางการเงินไม่ให้โอนต่อไปทอดที่ 2 ทอดที่ 3 ครับ เก็บหลักฐาน แคปหน้าจอแชท สลิปโอนเงิน ลิงก์ URL หน้าโปรไฟล์ของคนร้าย รวบรวมไว้ทั้งหมดครับ แจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com ที่เว็บนี้เว็บเดียวนะครับ ระวังเว็บปลอมด้วยครับ สุดท้ายนี้โลกออนไลน์มีประโยชน์มหาศาลครับ แต่ก็มีหลุมพรางซ่อนอยู่ การมีสติคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับจำไว้เสมอครับ ของฟรีไม่มีในโลก ของถูกเกินจริงให้สงสัยไว้ก่อน และโอนเงินให้ใครต้องเช็คให้ชัวร์ครับ หวังว่าข้อมูลใน episode นี้จะเป็นวัคซีนป้องกันภัยให้คุณผู้ฟัง และคนที่คุณรักได้นะครับ ฝากแชร์ episode นี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆของคุณด้วย เพราะความรู้เพียงนิดเดียวอาจช่วยรักษาเงินทั้งชีวิตของพวกเขาไว้ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม Grand Edison Podcast พบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ